Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเรามีรถกระป๋อมานำเสนอกันนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครจะปล่อยกันนะครับรถกระป๋อนะแต่ละคนก็อยากจะได้กันครับยิ่งรถที่มีทะเบียนแล้วด้วยนี่หายากมากนะแต่ว่ารถถ้าเป็นรถไม่มีทะเบียนนี่ยังพอหาได้ครับ แล้วก็คันนี้ครับคันนี้เป็นรถมีทะเบียนนะ มีทะเบียนด้วยใครที่ อยากจะได้รถเอาไว้ใช้งานนะครับขนของหรือว่าเอาไว้ค้าขายนะครับใช้รถมีทะเบียนนี่ สบายใจกว่ากันเยอะนะครับ ส่วนสภาพจะเป็นยังไงนั้นเราสามารถเอาไปทำกันได้ทีหลังนะครับ ก็ลองดู สภาพกับราคาครับว่ามันรับได้ไหมครับมันสมกันไหมนะครับอย่างเช่นคันนี้ก็ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 60,000 บาทนะครับ 60,000 บาทตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมกันนะสำหรับในกลุ่มรถกระป๋อนะครับ ใครอยากได้ก็ ลองทักไปนะครับติดต่อผู้ขายได้ครับลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับรถคันนี้อยู่สระบุรีครับผม นะจะมีเบอร์โทรไว้ให้อยู่ใน ลิงก์ด้านล่างคลิปเรียบร้อยเลยนะครับกดเข้าไปสามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงนะ นี่คันนี้เป็นรถทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับนะ ก็ ใครอยากจะได้นี่ก็ลองดูครับไปดูสภาพจริงครับนัดเวลาเจ้าของเข้าไปลองขับลองเทสดูก่อนนะครับ นี่พูดถึงแล้วรถ สำคัญสุดนี่ต้องเป็นทะเบียนนะครับทะเบียนถ้าถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย แล้วถ้าเราใจรักในรถกระป๋อเนี่ยรถเราเอามาทำทีหลังได้ครับ ถ้าเป็นรถมีทะเบียนนะพูดถึงแล้วเนี่ยมันสบายใจกว่ากันเยอะครับ ซื้อรถถูกมาแต่ว่าไม่มีทะเบียนนี่บางครั้งเราก็ต้องมาลุ้นครับว่าเราจะมาต่อทีหลังเนี่ยได้ไหมจะมาทำเองเนี่ยได้ไหมยังต้องลุ้นอยู่ครับถึงแม้ว่าจะได้มาในราคาถูกนะครับ บางคนก็ต่อได้บางคนก็ต่อไม่ได้นะก็ต้องพูดกันตามความจริงนะครับเพราะว่าขั้นตอนมันก็ค่อนข้างยุ่งยากอยู่เหมือนกันครับบางคนก็ท้อก่อนนะ ก็ฝากกันไว้ครับนี่ยิ่งรถคันนี้มีทะเบียนนะครับนะ อันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าของนะ แค่เป็นสื่อกลางให้สำหรับท่านที่ชอบรถแนวนี้เท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีคลิปใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ